ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ หลอนไดอารี่ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับณหมู่บ้านในแถบชนบท อันเต็มไปด้วยท้องไร่ท้องนาแห่งหนึ่ง ผู้คนที่นี่ ต่างก็ใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่าย และคอยพึ่งพาอาศัยกัน เสียงพูดคุยที่ดังระงมตั้งแต่เช้าตรู่ ทำให้หญิงสาวที่กำลังหลับอยู่ตื่นขึ้น แก้ว หันออกไปนอกหน้าต่าง มองดูวิถีชีวิตอันแสนคุ้นเคยด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายและอยากจะหนีไปให้พ้นๆเธอต้องติดอยู่ที่บ้านเกิดไม่เคยออกไปพบโลกกว้างเพราะแม่ของเธอนั้นได้ห้ามเอาไว้ และบอกให้เธอรอจนกว่าจะโตกว่านี้เสียก่อน ทำให้แก้วได้แต่มองเพื่อนๆที่ออกจากหมู่บ้านไปทำงานในเมืองทีละคนด้วยความอิจฉา เมื่อเดินออกมานอกบ้าน แก้วก็เห็นยายคำผู้เป็นแม่กับชาวบ้านมารวมตัวกันเพื่อเตรียมอาหาร เพราะวันนี้มีงานบุญของหมู่บ้าน หญิงสาวเหลือบมองไปยังกระทงใบตอง ที่เต็มไปด้วยอาหารคาวหวานถูกจัดเรียงไว้บนถาด ซึ่งเตรียมไว้ให้เธอนำไปเซ่นไหว้ศาลประจำหมู่บ้านอย่างเช่นทุกวัน
เมื่อไหร่แม่จะเลิกให้ฉันไปไหว้ศาลสักที ไกลก็ไกล ทางก็เปลี่ยว
ไปไหว้ก็จะได้เป็นสิริมงคลกับตัวเอง อย่าบ่นนักเลยนะนางแก้ว
ทั้งคู่ยืนทะเลาะกันอยู่นาน เพราะแก้วคิดว่ามันเป็นเรื่องงมงาย แต่สุดท้ายเธอก็ต้องทำตามคำสั่งของผู้เป็นแม่ หญิงสาวเดินถือถาดอาหารด้วยอารมณ์หงุดหงิด เธอเดินตรงไปยังท้ายหมู่บ้าน ซึ่งต้องเดินเข้าไปในป่าอีกไกลพอสมควร เธอเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ผ่านต้นไม้น้อยใหญ่ที่ขึ้นหนาทึบ บดบังแสงแดดที่ส่องลงมาเกิดเป็นร่มเงาอยู่ตลอดทาง ทันทีที่มาถึง แก้วก็พบกับศาลไม้เก่าๆตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ บนศาลนั้นเต็มไปด้วยพวงมาลัยที่แห้งเหี่ยว เมื่อมองไปรอบๆก็เห็นกระทงใส่อาหารที่ชาวบ้านนำมาเซ่นไหว้เช่นเดียวกับเธอ ด้วยความโกรธที่ถูกผู้เป็นแม่ด่าทอ แก้วจึงถ่มน้ำลายใส่เครื่องเซ่น ก่อนจะโยนถาดนั้นลงกับพื้นจนอาหารกระจัดกระจายไปทั่ว ทันใดนั้นก็เกิดลมกระโชกแรงขึ้น ก่อนที่ทุกอย่างจะกลับมาสงบนิ่งอีกครั้ง
กูเอามาให้แล้ว จะกินก็กิน
แก้วพูดขึ้นอย่างไม่เกรงกลัว ก่อนที่จะเดินจากไป เมื่อกลับมาถึงบ้านก็พบว่ายายคำนั้นไม่อยู่ซึ่งก็คงไปที่วัดเหมือนกับคนอื่นๆแก้วจึงตัดสินใจเดินไปยังกระท่อมปลายนาที่เธอมักจะไปนั่งเล่นอยู่เป็นประจำ ระหว่างทางที่แก้วกำลังเดินไปนั้น เธอก็รู้สึกเหมือนมีคนกำลังเดินตามหลังมา ทันใดนั้นหญิงสาวก็ต้องตกใจ เมื่อจู่ๆก็ถูกสวมกอดมาจากด้านหลัง ก่อนจะพบว่าคนที่มากอดเธอนั้นคือชายคนรักที่ไม่ได้เจอกันมานาน
อ้าวพี่ตั้ม ทำไมกลับมาไม่บอกไม่กล่าว ฉันตกใจหมดเลย
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะแก้ว
ปล่อยก่อนพี่ เดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้า
แก้วพูดด้วยท่าทีเขินอาย ซึ่งตั้มก็เปลี่ยนมาจับมือแก้วแทนและพากันมานั่งที่กระท่อม แก้วนั้นดีใจมากที่เห็นว่าตั้มกลับมาบ้านเกิด แต่เขาก็อยู่ที่นี่ได้ไม่นาน อีกไม่กี่วันก็ต้องกลับแล้ว ทั้งคู่นึกถึงวันเก่าๆ ก่อนที่ความสัมพันธ์ของทั้งสองจะต้องหยุดลง เมื่อตั้มต้องเข้าไปทำงานที่กรุงเทพทำให้พวกเขาไม่ได้พบเจอกันอีก
ฉันขอกลับไปกับพี่ได้ไหม ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
ทำไมล่ะ หรือว่ายายคำยังสั่งให้แก้วไปไหว้ศาลนั้นอยู่อีกเหรอ ให้พี่ไปพังมันทิ้งเลยไหมแก้วจะได้ไม่ต้องไปอีก ชายหนุ่มพูดติดตลก ทำให้แก้วหัวเราะชอบใจ ทั้งคู่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันจนถึงเย็น ก่อนจะต้องแยกย้ายกันกลับ เมื่อกลับมาถึงบ้านแก้วก็เห็นว่ามีคนสวมชุดขาวยืนอยู่บนบ้าน เธอคิดว่าคงเป็นแม่จึงไม่ได้เอะใจอะไร ในขณะที่กำลังจะเดินขึ้นบ้านนั้น แก้วก็ได้ยินเสียงคนเรียกให้ไปช่วยถือของ เมื่อหันไปมองก็พบว่าเป็นยายคำที่เพิ่งเดินมา เธอขนลุกไปทั้งตัวและรีบหันกลับไปมองบนบ้านแต่ก็ไม่พบใครแล้ว แก้วจึงรีบวิ่งไปหายายคำ และเล่าสิ่งที่เห็นให้ผู้เป็นแม่ฟัง ยายคำก็ได้แต่บอกว่าแก้วคงตาฝาดให้รีบไปอาบน้ำอาบท่าและเข้านอนแต่หัววัน กลางดึกคืนนั้น ตั้มที่อยู่ในสภาพเมาไม้ ได้เดินมายังศาลของหมู่บ้าน ด้วยความเมาไม้จนไร้สติ ทำให้ตั้มหยิบท่อนไม้ขึ้นมาและฟาดเข้าใส่ศาลจนพังไม่มีชิ้นดี ก่อนที่เขาจะเดินโซซัดโซเซกลับไป วันรุ่งขึ้นแก้วก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายของชาวบ้าน ซึ่งเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรนัก เธอเดินถือถาดเครื่องเซ่นออกจากบ้านเหมือนอย่างทุกวัน แต่คราวนี้เธอไม่ได้ไปที่ศาล แต่ไปยังกระท่อมปลายนาแทนเพราะเธอไม่อยากไปไหว้ศาลอีกแล้ว เมื่อมาถึงกระท่อมแก้วก็ได้นั่งรอตั้มที่นัดหมายกันเอาไว้ แต่รอเท่าไหร่เขาก็ไม่มาเสียที จนเวลาล่วงเลยมาถึงพลบค่ำ แก้วมองดูบรรยากาศโดยรอบที่สุดแสนจะวังเวงผิดจากตอนกลางวันอย่างสิ้นเชิง ต้นข้าวที่สั่นไหวไปตามสายลมเย็นที่พัดผ่านมาทำให้แก้วรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวเธอจึงตัดสินใจที่จะกลับบ้าน แก้วหยิบถาดอาหารขึ้นมาก่อนจะเทเครื่องเซ่นทิ้งลงพื้น
ใครหิวก็มาหยิบกินเอาเองนะ
แก้วพูดขึ้นลอยๆก่อนที่จะหันหลังเดินกลับบ้าน แต่เดินมาได้ไม่กี่ก้าวแก้วก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากทางด้านหลัง ด้วยความอยากรู้ทำให้แก้วหันหลังกลับไปมอง แก้วต้องตกใจสุดขีดเมื่อเห็นมือสีขาวซีดค่อยๆโผล่ออกมาจากกอข้าวแล้วหยิบอาหารบนพื้นไปกิน เมื่อมองดูดีๆแล้วแก้วก็ต้องกรีดร้องออกมาสุดเสียงเมื่อพบว่าเจ้าของมือนั้นคือตั้ม ด้วยความหวาดกลัวแก้วจึงวิ่งเตลิดกลับมาที่บ้าน ทันทีที่มาถึง เธอก็ได้เล่าสิ่งที่เห็นให้ผู้เป็นแม่ฟัง ยายคำตกใจมากและได้บอกกับเธอว่าตั้มนั้นได้ตายไปแล้ว มีคนเจอศพของเขา นอนตาเหลือกอยู่กลางทุ่ง เมื่อได้ยินดังนั้นแก้วก็ร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมาก ยายคำจึงบอกลูกสาวให้ไปช่วยงานศพด้วยกันในวันพรุ่งนี้จะได้ลำลากันเป็นครั้งสุดท้าย วันรุ่งขึ้น ท่ามกลางความเสียใจของตาศักดิ์ที่สูญเสียลูกชาย ชาวบ้านต่างก็พากันพูดถึงสาเหตุการตายของตั้มว่าต้องเป็นอาถรรพ์ของศาลประจำหมู่บ้านแน่ๆแก้วที่ได้ยินดังนั้นก็เอ่ยถามขึ้นมาว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง เมื่อคืนไอ้ตั้มมันบอกกับข้าว่ามันจะไปพังศาลทิ้ง ข้าก็ไม่คิดว่ามันจะทำจริงๆเลยไม่ได้ห้ามเอาไว้ ข้าว่าที่มันตายต้องเป็นเพราะเรื่องนี้แน่ๆเลย เมื่อได้ยินดังนั้นแก้วก็เสียใจเป็นอย่างมากที่เป็นต้นเหตุให้ตั้มไปทำลายศาล เธอหันไปมองที่โลงศพของตั้ม ก่อนจะต้องตกใจกลัว เมื่อเห็นหญิงแก่คนหนึ่งสวมชุดขาวเนื้อตัวดำเมี่ยมดวงตาขาวโพลน จ้องมาที่เธอด้วยความโกรธแค้น ยายคำที่เห็นลูกสาวนิ่งไป ก็พยายามร้องเรียก
อีแก้ว เอ็งเป็นอะไรไป
แก้วนิ่งเงียบไม่ได้ตอบอะไร จู่ๆเธอก็เดินไปยกหม้อข้าวต้มที่กำลังเดือดเทใส่ปากของตัวเองท่ามกลางสายตาของชาวบ้านและผู้เป็นแม่ ทุกคนต่างตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น สภาพของแก้วตอนนี้เต็มไปด้วยแผลพุพอง ยายคำรู้ได้ทันทีว่าคนที่อยู่ตรงหน้านั้นไม่ใช่ลูกสาวของตน ลูกมึงลบหลู่กู มันถ่มน้ำลายให้กูกิน กูจะสั่งสอนมันเอง ยายคำได้แต่ยกมือไหว้ท่วมหัวและขอโทษขอโพยในสิ่งที่ลูกสาวได้ทำผิดไป ผ่านไปไม่นานนัก แก้วก็ล้มลงหมดสติไป หลังจากวันนั้น ชาวบ้านก็ได้สร้างศาลขึ้นมาใหม่ และทำพิธีขอขมาในสิ่งที่ได้ลบหลู่ไป ส่วนแก้วนั้นเธอต้องนอนทุกข์ทรมานอยู่นานหลายเดือนเพื่อชดใช้ในสิ่งที่ได้ทำลงไป ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่อง ถ่มน้ำลายเซ่นศาล หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ